สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความร่วมมือ ระหว่าง สถานีโทรทัศน์ True Vision นะครับกับมูลนิธิรักเมืองไทย สรรหาเรื่องราวที่เป็นประโยชน์น่าสนใจ นะครับมานำเสนอท่านผู้ชม แต่สำหรับวันนี้คงต้องขออนุญาตเป็นวาระพิเศษสำหรับมูลนิธิรักเมืองไทย เนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือวันพุธที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการประชุมสามัญประจำปีของมูลนิธิรักเมืองไทย นะครับเป็นการประชุม ของปีที่แล้วนะครับคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าตามข้อบังคับเนี่ยก็จะต้องกำหนดให้มีการประชุมสามัญประจำปีไม่เกินสิ้นเดือนมีนาคมของปีถัดไป ก็มีเรื่องราวน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านพี่น้องประชาชน ที่มีส่วนร่วมในรายการในการสนับสนุน นะครับมูลนิธิรักเมืองไทยมาโดยตลอด ก็คงอยากจะทราบว่าปีที่แล้ว มูลนิธิรักเมืองไทยทำอะไรบ้าง พักสักครู่ครับ
ขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุดสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน พร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านปิโตรเคมี และการกลั่นครบวงจร
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการรักเมืองไทย เมื่อครู่นี้เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันพุธที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการประชุมสามัญประจำปี ห้าแปด นะครับ สอง สองห้าห้าแปด ขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะขออนุญาตใช้เวลานี้เพื่อที่จะเรียนรายงานให้ท่านผู้ชม นะครับและก็หลายท่านที่สนใจกิจกรรมของมูลนิธิรักเมืองไทยหลายท่านเป็นผู้สนับสนุนในรูปแบบต่างๆเพื่อจะได้ทราบว่า เราทำอะไรกันบ้างในปีที่แล้ว เรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่เป็นจะเรียกว่าเป็นผลงานสำคัญของ มูลนิธิรักเมืองไทย ประจำปีที่แล้ว แล้วก็มี ผลงานอย่างชัดเจนเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานของเราก็คือการมอบ ทุนการศึกษาของมูลนิธิรักเมืองไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในการนี้นะครับ ทางมูลนิธิรักเมืองไทยซึ่งมี พลเอกมงคลนำพรพิสิทธิ์เป็นประธานมูลนิธิ ก็ได้มอบหมายให้กับกรรมการมูลนิธิท่านหนึ่งก็คือพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์เป็นหัวหน้าคณะทำงาน นะครับในการดำเนินการในการวางแผนในการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วก็ เดินงาน ของการมอบทุนการศึกษา เพราะฉะนั้นใน ลำดับแรกนะครับขอนำเข้าสู่บทสัมภาษณ์ของท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ ประธานคณะทำงาน มอบทุนการศึกษาของมูลนิธิรักเมืองไทย เชิญชมครับ
ของปีที่ผ่านมาเรามีการระดมทุนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
การระดมทุนเพื่อช่วยโครงการศึกษาใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่
เอ่อก็ขณะนี้มูลนิธิก็ได้ดำเนินงานแล้วก็มีรายได้จากการระดมทุนแล้วก็จัดงานต่างๆนะ ก็ มี ไม่ถึงกับมากมายนะกันนะแต่ก็มีพอมอบโครงการมอบทุนการศึกษาที่เรามีแผนจะให้เนี่ยก็คงคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราที่ผ่านมาเราได้ช่วยนักเรียนศึกษาในถิ่นทุรกันดารจริงใช่ไหมคะ
เราก็ไปช่วยในแง่ไป ซ่อมแซมอาคารทำให้สถานที่เรียนเขาดีขึ้นนะ ดูแลสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปว่าเขาติดขัดอะไรเราก็ช่วยมาเป็นเวลาหลายปีละ ทีนี้ตอนนี้เรามุ่งไปสู่ตัวบุคคลคือตัวนักนักเรียนเนี่ย บาง คนเนี่ยนะหรือ ตามต่างจังหวัดเนี่ยบางทีก็พ่อแม่ก็ ขาดแคลนทุนทรัพย์ เด็กๆบางทีก็ตั้งใจเรียนดีแต่เนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์ก็เลย ผลการศึกษาก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเราก็พยายามสนับสนุน เป็นเป็นครั้งแรกนะครับของโครงการนี้ ปีนี้เป็นครั้งแรกเราก็ให้โรงเรียนทั่วๆไปส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้แต่ก็มีทุกภาค รวมทั้งสิ้นสามสิบแปดโรงเรียนเดิมสามสิบเก้าโรงเรียนแต่ถูกยุบไปโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ
สามสิบแปดโรงเรียนนี้ก็ให้ ทุนในระดับ ทุกชั้นปีนะครับปกติแต่ละโรงเรียนมี กี่ชั้นเราก็ให้ชั้นละหนึ่งทุนยกเว้นในปีสุดท้ายก่อนจะจบ เราก็จะให้เป็นสองทุนนะครับเพื่อให้เขาเตรียมตัวแล้วก็อาจจะได้รับโอกาสคัดเลือกที่จะรับทุนการศึกษาในระดับอุดมศึกษาต่อไปในระดับปวช ปวสละ มหาวิทยาลัย
ค่ะ ตอนนี้นิมิตหมาย นิมิตใหม่นอกจากที่จะเป็นการช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้เห็นว่าทางมูลนิธิเนี่ยพยายามที่จะเน้นไปที่ตัวบุคคลเพื่อที่ให้บุคคลนั้นกลับมาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
อันนี้อันนี้เราก็ฝาก เราก็พูดเพราะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ฝากให้ครู ชักจูงนักเรียนเราก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดนะครับไม่ใช่ว่ารับทุนไปแล้วเราบังคับผูกมัดให้ต้องไปอยู่ที่นู่นที่นี่แต่เราจูงใจนะครับเพราะว่าถ้าใครก็ตามได้มีโอกาสเรียนต่อ แล้วทุกคนก็มารวมกันอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นผลเสียกับท้องถิ่นคนมีการศึกษาดีก็ หายไปหมด แล้วก็อาจจะมีผลเสียอยู่กรุงเทพเช่นเดียวกันใช่ไหมเพราะคนมันเยอะแยะเหลือเกินใช่ไหม <laughs> แย่งกันทุกอย่าง
อันนี้หวังว่าให้เด็กกลับไปพัฒนาชุมชน
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ รับการ ทุนการศึกษาของเราหรอกเราอยากจะให้คนที่มีการศึกษาดี นึกถึงท้องถิ่นที่ตนเองจะกลับไปช่วยพัฒนา พื้นที่ที่เรา จะกลับไปช่วยพัฒนาอย่างรู้ข้อมูล อย่างแท้จริงตั้งแต่เราเกิดมาก็คือเจ้าของ พื้นที่คนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นเกิดที่นั่นได้รับการศึกษาดีแล้วก็ช่วยกันกลับไปพัฒนาในโอกาสแรกที่จะทำได้นะครับ
ขอบคุณมาก
ครับท่านก็ได้ทราบ ผลงาน สำคัญของมูลนิธิรักเมืองไทย จากพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะครับประธานคณะทำงานมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิรักเมืองไทย ลำดับแรกที่อยากจะเรียนต่อจากเรื่องของทุนการศึกษานะครับก็คือ ต้องขอบคุณ สถานีโทรทัศน์ True Vision นะครับที่ได้กรุณามอบเวลาให้กับมูลนิธิ ในรายการรักเมืองไทยจัดติดต่อกันมาเป็นปีที่หก นะครับทำให้เราได้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีส่วนอย่างสำคัญทีเดียวครับในการเป็นสื่อ นะครับที่จะเชื่อมโยงระหว่างการทำงานของมูลนิธิ ซึ่งทำเพื่อพี่น้องเพื่อ ลูกหลานของเราโดยเฉพาะในชนบทที่อยู่ห่างไกล สามารถเชื่อมต่อกับ พี่น้องประชาชนห้างร้านองค์กรนะครับที่มีจิตศรัทธา เพราะฉะนั้นในลำดับแรกก็ต้องขอบคุณ True Vision โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ทาง True นะครับก็ได้กรุณา มอบนะฮะแล้วก็ติดตั้งเครื่องมือสำหรับโครงการ True ปลูกปัญญาให้กับโรงเรียนราชพัฒนา ซึ่งหลายท่านอาจจะ คุ้นชื่อนะครับโรงเรียนราชพัฒนาที่ดอยแม่สลองเชียงราย ก็เป็นโรงเรียนที่มูลนิธิรักเมืองไทยไปสำรวจเห็นความยากลำบาก เห็นความขาดแคลน แล้วก็ได้จัดสรรงบประมาณ จำนวนประมาณ สิบ ล้านบาท สร้างอาคารเรียน สองชั้นหลังใหม่ นะครับ แล้วก็เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการสนับสนุนโรงเรียนนี้ แต่ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณ True Vision เป็นอย่างยิ่งครับ ในนามของมูลนิธิ รักเมืองไทย และผมคิดว่าในนามของพี่น้องประชาชนของ ผู้ปกครองของเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่ผ่านมานะครับ ในปีที่แล้วก็คือโรงเรียนราชพัฒนาดอยแม่สลองนะครับ จังหวัดเชียงราย นะฮะ เอาละครับ นี่คือเรื่องราวที่อยากจะเรียนให้ทราบในชั้นต้น ขออนุญาตทบทวนความเป็นมาของมูลนิธิรักเมืองไทยสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีความเป็นมาที่ยาวนานมากจนหลายท่านอาจจะ ไม่ชัดเจน มูลนิธิรักเมืองไทยเนี่ยตั้งขึ้นจดทะเบียนครั้งแรกนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สามสิบห้า ปีมาแล้วครับ ผู้ที่ก่อตั้งนะครับก็คือพระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว หลังจากนั้นมูลนิธิรักเมืองไทยก็เดินงานตามความมุ่งหมายตามปณิธาน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของพระท่านมาโดยตลอด งานหลักที่เรา มุ่ง ทุ่มเทไปก็คือเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาในชนบทของลูกหลานของเรา รวมทั้งกรณีที่เกิดภัยพิบัติ ก็มีโอกาสได้ออกไปบรรเทา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ก็ทำมาตามลำดับ นะครับ เป็นเป็นที่ ทราบกันดีนะครับ เรื่องของมูลนิธิรักเมืองไทย ต่อมานะครับ ท่าน พลเอกมงคลอมรพิสิทธิ์ก็มารับหน้าที่ต่อเมื่อ หก ปีที่แล้ว ซึ่งก็ยังเดินตามปณิธานเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินในสองเรื่องหลักนะครับ ก็คือเรื่องของการศึกษาของ ลูกหลานของเราในท้องถิ่นทุรกันดาร แล้วก็เรื่องของการบรรเทาภัยพิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องหลังนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณผู้ฟังท่านผู้ชมคงจำได้นะครับ ว่าเกิดอุทกภัยที่กรุงเทพมหานคร นะครับ แล้วก็ปริมณฑล มูลที่รักเมืองไทยก็มีบทบาท นะครับ ในการบรรเทาความเดือดร้อน นะครับซึ่งได้เคยมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบ นะครับ การทำงานของพวกเราก็ยังคงเดินหน้ากันต่อไป โดยเฉพาะในรอบปีที่ผ่านมาซึ่งมีการประชุมสามัญประจำปี นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ได้รายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบถึงถึงเรื่องราวของการมอบทุนการศึกษา ก็ยังมีเรื่องอื่นอีกครับที่อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบผลงานของเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา แต่ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
มันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน พร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านปิโตรเคมี และการกลั่นครบวงจร
ท่านผู้ชมคงยัง จำโรงเรียนราชพัฒนานะครับที่มูลนิธิรักเมืองไทยได้ ทุ่มเทงบประมาณแล้วก็ความพยายามความสามารถในการประสานงานจนกระทั่ง การก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่สำหรับเด็กอนุบาลจนถึงป หก ได้สำเร็จเป็นอาคาร สองชั้น ท่านผู้ชมหลายท่านมีส่วน ทั้งทางตรงและทางอ้อมก็ขอขอบพระคุณไว้อีกครั้งหนึ่งครับ แต่หลังจากที่ได้มอบอาคารเรียนไปแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ได้พบว่างานยังไม่จบ ได้เคยเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าที่ตั้งของ โรงเรียนราชพัฒนาเนี่ยอยู่บนสันเขา นึกภาพออกเลยใช่ไหมครับว่าปัญหาเรื่องน้ำกินน้ำใช้ตามมา ที่ผ่านมาก็จะใช้วิธี ลำเลียงน้ำเนี่ยผ่าน รถบรรทุก หมายถึงในยามที่ขาดแคลน นะครับในยามปกติ บาดาลผิวดินก็พอจะช่วยได้บ้างแต่ในหน้าแล้งโดยเฉพาะปีนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าแล้งจัดเหลือเกิน ลึกลงไปนะครับที่ เชิงเขา โรงเรียนนี้ตั้งอยู่บนสันเขา ก็มีแหล่งน้ำอยู่แต่ปัญหาคือจะเอาน้ำขึ้นมาได้อย่างไร ในที่สุดก็หาทางออกจนได้ครับ มูลนิธิรักเมืองไทยร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่นี้อยู่ โดยมูลนิธิรักเมืองไทยสนับสนุนงบประมาณให้ สี่แสนแปดพัน ห้าร้อย บาท นะครับ สี่แสนแปด เอาตัวเลขกลมๆ ตัวหน่วยทหารพัฒนานปคสามสิบห้านะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ก็ทำหน้าที่ในการทั้งออกแบบทั้งก่อสร้าง จน สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็เปิด น้ำประปา ต้องเรียกว่าน้ำประปาก็คงจะไม่ผิดนะครับลำเลียงขึ้นมาใส่หอสูงสิบสองเมตรนะครับซึ่งอยู่ในงบประมาณ สี่แสน กว่านี้ด้วย จากนั้นความเดือดร้อนของ นักเรียนของครูรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงจากเรื่องน้ำก็ได้รับการบำบัด นะครับลูกหลานเราที่นั่นก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นสามารถใช้เวลานะครับกับการ ศึกษาเล่าเรียนได้ ดี เต็มที่ นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ เหนือสุด ไปใต้สุดเลยครับ ท่านผู้ชมที่เคย ติดตาม <coughs> ผลงานของมูลนิธิก็คงจำได้นะครับว่ามูลนิธิรักเมืองไทยเนี่ย สนใจทุ่มเทไปที่ชนบท ทั้งที่มีปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่ทราบกันอยู่ เราเคยสนับสนุนงบประมาณจำนวนประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทเศษนะครับสำหรับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เพื่อไปสร้างอาคารเรียน นะฮะสำหรับ พี่น้องลูกหลานชาวมุสลิม ทำไป สามปีเศษแล้ว ก็มีอาคารบางแห่งครับที่จำเป็นที่จะต้องซ่อมแซม ในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการของบประมาณนะฮะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิรักเมืองไทยไปซ่อมแซมมัสยิดของสถาบันศึกษาปอเนาะ นะครับขออนุญาตอ่านชื่อนะครับอ่านยากปอเนาะสนอดารุสลานซึ่งอยู่ที่ปัตตานีครับใช้งบประมาณก็ ไม่น่ามากนักนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็ซ่อมแซมกันเป็นที่เรียบร้อยสามารถใช้งานได้ เป็นปกตินะครับนี่ก็เป็นความสำเร็จของผลงานที่ผ่านมา ครับ และสุดท้ายนะครับที่ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ในนามของมูลนิธิรักไทยแล้วก็โรงเรียนราชพัฒนาเมื่อครู่นี้ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาปีการศึกษาที่ผ่านมา ทาง โครงการ ทรูปลูกปัญญาก็ได้รับโรงเรียนราชพัฒนาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับซึ่งกระจายไปทั่วประเทศนะครับมี ส่วนอย่างสำคัญในการสนับสนุนลูกหลานของเราให้เข้าถึงสื่อที่ทันสมัยมากขึ้นรับทราบความเป็นไปของโลกภายนอกคุ้นเคยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็ เป็นเครื่องมือที่ช่วยสอน นะครับก็เป็นเรื่องที่พี่น้อง ในแถบนั้นนะครับรอบๆโรงเรียน ราชพัฒนาที่ดอยแม่สลองซึ่งส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดเลยละครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เป็นพี่น้องชาวอาคา ยากจนครับแล้วก็อยู่ไกลหนทางเข้าออกก็ค่อนข้าง ยากลำบากแต่บัดนี้แม้การคมนาคมทาง ถนนซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่จะเข้าไปจะยากลำบาก แต่ถึงที่สุดแล้วด้วยความช่วยเหลือด้วยจิตใจเมตตาของทุกๆท่าน นะครับเขาก็มีโอกาสได้รับความ สะดวกในการใช้ชีวิตในการศึกษาได้รับทราบข้อมูลนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตสมัยใหม่แล้วก็อนาคตของลูกหลานของเรา นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับมูลนิธิรักเมืองไทย ที่สำคัญนะครับในรอบปี ห้าสิบแปด ที่ผ่านมา หนทางข้างหน้านะครับสิ่งที่มูลนิธิรักเมืองไทยกำหนดไว้ก็คือเดินหน้าเรื่องของ การสนับสนุนทุนการศึกษาต่อไป ความฝันของเราที่คงไม่เกินที่จะไขว่คว้าก็คือว่าเราอยากสนับสนุนลูกหลานของเรา นะครับ ใน โรงเรียนมูลนิธิรักเมืองไทยที่มีอยู่ สามสิบแปด โรงเรียนให้มีโอกาสศึกษา เต็มความสามารถของเขา นะครับ หลักการง่ายๆก็คือว่ามูลนิธิรักเมืองไทยจะดูแลทั้งค่าอุปกรณ์การศึกษาค่าที่พักค่าอาหาร จนกว่าจะจบปริญญาตรี นะครับซึ่งความคืบหน้าก็จะกลับมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบต่อไปวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ